Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 755 ปรมาจารย์หนุ่มมรกตคนนี้เป็นคนนิสัยเสียจริงๆ หยางฉีคิด เขาต้องการรับน้องสาวของตัวเองเป็นผู้หญิงของเขา เขาผงะกับคำพูดของคนที่บ้าคลั่งแต่ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆท้ายที่สุดแล้วสิ่งต่างๆทำงานแตกต่างกันในอารยธรรมอมตะเมื่อเทียบกับโลกมนุษย์ ความสัมพันธ์แบบเดียวกับที่ปรมาจารย์หนุ่มมรกตแนะนำนั้นไม่จำเป็นต้องถูกห้ามท้ายที่สุดแล้วผู้ฝึกฝนมักจะมีชีวิตนิรันดร์เช่นเดียวกับพลังและความสามารถที่ผิดปกติทุกประเภท มารยาทและขนบธรรมเนียมที่เกิดขึ้นนั้นแตกต่างจากของมนุษย์อย่างมากนอกจากนี้ผู้ฝึกฝนถือว่าตนเองมีความสำคัญพอๆกับสวรรค์และโลกและมักจะทำทุกอย่างที่พวกเขารู้สึกอยากทำไม่ละอายบ้างหรือปรมาจารย์หนุ่มมรกตเพลิงมรกตพูดด้วยความโกรธข้าเป็นน้องสาวของเจ้ากล้าดียังไงมาละเมิดจรรยาบรรณครอบครัวแบบนี้ถ้าพ่อหรือผู้อาวุโสของเผ่ารู้เจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกเขาจะทำอย่างไรตระกูลมรกตจะกลายเป็นตัวตลก เขาหัวเราะยอมจำนนต่อข้าและประสบความสำเร็จหรือต่อต้านข้าและพินาศถ้าผู้อาวุโสของตระกูลหรือแม้แต่พ่อบังอาจมาแต่ต้องข้าหลักก็พวกเขาตายแน่ เราผู้เฒ่า72คนเป็นบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในสวรรค์และโลกและปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เป็นผู้ควบคุมแก่นแท้ของสวรรค์ชั้นดุสิตเขาไร้เทียมทานในทุกด้าน เจ้าคิดว่าข้าสนใจในสิ่งที่คนทั่วไปบางคนคิดหรือไม่ ข้ามีวิธีจัดการกับคนที่ท้าทายข้าอยู่วิธีหนึ่งข้าจะฆ่าพวกเขาถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าเป็นน้องสาวของข้าข้าคงไม่พูดพร่ำทำเพลงอยู่ตรงนี้นี่เป็นโอกาสเดียวของเจ้าที่จะตกลงถ้าไม่ทำข้าจะใช้กำลัง ขณะที่พี่ชายของเธอเตรียมจะพุ่งออกไปเพลิงมรกตก็พูดว่าพอแล้วมีคนมาหาเจ้าคุณชายหยางฉี แม้ในขณะที่คำพูดออกจากปากของเธอความผันผวนของพลังปราณก็กระเพื่อมไปทั่วห้องนอนของเธอและหยางฉีก็ปรากฏตัวขึ้น ข้าเชื่อว่าเจ้าสบายดีตั้งแต่เราเจอกันครั้งล่าสุดปรมาจารย์หนุ่มมรกตเขาพูดด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า เจ้าคิดว่าใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้นั้นไม่มีใครเทียบได้ในทุกสิ่งที่มีอยู่แล้วทำไมข้าถึงพ่ายแพ้ต่อเขาอย่างอัปยศมากมายขนาดนี้ข้ายังเอาเหรียญตกทอดของราชาผู้สังหารอมตะจากเขาด้วยซ้ำ ข้าจะให้โอกาสเจ้าเข้าร่วมกับข้าที่นี่เดี๋ยวนี้ให้จิตวิญญาณและศรัทธาของเจ้าแก่ข้าการเป็นผู้ติดตามของข้าจะทำให้เจ้ามีโอกาสที่ดีกว่าการติดตามใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้นี่เป็นโอกาสเดียวของเจ้าที่จะตกลงถ้าเจ้าไม่ทำข้าจะใช้กำลัง เขาเพิ่งโยนคำพูดของปรมาจารย์หนุ่มมรกตกลับมาที่เขา หยางฉีปรมาจารย์หนุ่มมรกตคำรามและกระโดดลงจากเตียงพลังปราณของเขาเต้นเป็นจังหวะเจ้ามีความปรารถนาที่จะตายจริงๆใช่ไหมตาย บูม ทันใดนั้นกำปั้นอันทรงพลังกระแทกเข้ากับหยางฉีอย่างหนักหน่วงและไม่ยอมใครง่ายๆรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวของกำปั้นนั้นมีพลังจาก72รูปแบบที่ไม่เหมือนใครทำให้ดูเหมือนว่าทั้งเขาและพี่น้องทั้ง71ของเขาต่างก็โจมตีหยางฉีพร้อมกัน อย่างไรก็ตามหยางฉีแทบไม่ได้มองการโจมตีที่เข้ามาในขณะที่เขาส่งกำปั้นของเขาออกไปรับมัน แตก อวกาศแตกเป็นเสียงเมื่อปรมาจารย์หนุ่มมรกตถูกเหวี่ยงกลับเข้าไปในกำแพงกำแพงเริ่มพังทลายแต่ครู่ต่อมาคาถาป้องกันก็เปิดใช้งานและทำให้กำแพงไม่บุบสลาย เห็นได้ชัดว่าแม้จะเป็นคนที่บ้าคลั่งแต่ปรมาจารย์หนุ่มมรกตก็ไม่เหมาะกับหยางฉี สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเขาตะโกนขณะที่เขายื่นมือทั้งสองข้างออกไปข้างหน้าเขาและพูดว่าสวรรค์และโลกที่บ้าคลั่งหมัดเทพแห่งความชั่วร้าย ออร่าที่คลุ้มคลั่งปะทุออกมาดูเหมือนจะย้ายนรกและโลกทวยเทพสลับหยินและหยางและพลิกจักรวาลข้างในออกร่างของรัศมีที่ขัดแย้งกันเต็มไปด้วยลมกำปั้นที่พุ่งไปในทิศทางของหยางฉี ออกไปหยางฉีกล่าวพร้อมกับปล่อยกำปั้นของเขาออกไปอีกครั้งมันกระแทกเข้าที่หน้าอกของปรมาจารย์หนุ่มมรกตทำให้เขากระเด็นไปคนละทิศและทางเลือดพุ่งออกจากปาก ฮึมถ้าไม่ใช่เพราะน้องสาวของเจ้าข้าคงฆ่าเจ้าไปแล้วเจ้ากล้าดียังไงกับฐานการบ่มเพาะที่อ่อนแอแบบนั้นปรมาจารย์72คนงั้นหรือกฎพิเศษ72อย่างฮือช่างเหมือน72ชิ้นคุกเข่าเดี๋ยวนี้คุกเข่าแล้วข้าจะทำให้ขั้นตอนนี้ไม่เจ็บปวดถ้าเจ้าไม่ทำเช่นนั้นสิ่งต่างๆจะเลวร้ายลง ในอดีตผู้อาวุโสทั้ง72คนเป็นบุคคลที่ทรงพลังซึ่งหยางฉีไม่สามารถรับมือได้แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว สารเลวปรมาจารย์หนุ่มมรกตะโกนข้าจะออกไปให้สุดแม้ว่านั่นหมายความว่าเราทั้งคู่ต้องตาย เจ้าจะได้รู้ว่าความเดือดดาลของผู้เฒ่าทั้ง72คนเป็นอย่างไรเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อรับพลังที่แท้จริงของกฎ72อย่าง พลังแห่งโชคชะตาบุคคลผู้บ้าคลั่งกลับชาติมาเกิดนักรบผู้กล้าแค้นอสูร การคาดการณ์ของผู้เฒ่าทั้ง72คนปรากฏขึ้นข้างหลังเขาอวยพรให้ปรมาจารย์หนุ่มมรกตด้วยพลังอันเหลือเชื่อที่เขาเทลงในกำปั้นอีกครั้ง หวด ในขณะเดียวกันหยางฉีก็เบลอและปรากฏตัวต่อหน้าปรมาจารย์หนุ่มมรกตซึ่งต่อมาเขาก็ตบไปที่ด้านข้างของใบหน้า อากปรมาจารย์หนุ่มมรกตกริ้งขณะที่เขาถูกเหวี่ยงออกจากเท้าเลือดพุ่งออกมาจากบาดแผลต่างๆเขาเกือบจะดูเหมือนกุ้งดิบเมื่อแรงตบทำให้เสื้อผ้าของเขาขาดหายไปทำให้เขาเปลือยเปล่า ข้าไม่มีเวลามาพร่ำเพ้อถึงเจ้าหรอกมัดไว้หยางฉีโบกนิ้วและกดเวทมนต์ลงมาสร้างโซ่ที่มัดปรมาจารย์หนุ่มมรกตไว้และตรึงเขาไว้อย่างสมบูรณ์เขาพยายามดิ้นรนแต่ไม่มีอะไรที่เขาทำได้ผลแม้แต่น้อย เพลิงมรกตเห็นว่าพี่ชายของเธอไม่คู่ควรกับหยางฉีจึงทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าแล้วพูดว่าท่านผู้นำความรุ่งโรจน์และความยิ่งใหญ่ของเจ้าจะคงอยู่ไปตลอดกาล แม้ว่าเขาจะถูกมัดแต่ปรมาจารย์หนุ่มมรกตก็ยังไม่ยอมถอยเขาถ่มน้ำลายอย่างดูถูกเหยียดหยามเจ้าช่างเลวทรามยิ่งนักหยางฉีข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเจ้าจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้แต่ถ้าเจ้าคิดว่าข้าจะหักหลังปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เจ้าก็หยุดฝันได้เช่นกันอย่างไรก็ตามเจ้าฆ่าข้าไม่ได้หรอกอย่างที่เจ้ารู้พี่น้องทั้ง71คนของข้าจะรู้พวกเขาจะรีบมาที่นี่และฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆทันที พวกเขาจะรู้ไหมและพวกเขาจะรีบมาที่นี่ทันทีงั้นเหรอหยางฉีหัวเราะเมื่อพิจารณาถึงความแข็งแกร่งของข้าเจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้า72คนจริงๆหรือ ข้าจะโค่นพวกเจ้าทุกคนที่ขวางทางข้าข้ามีแส้เล็กๆน้อยๆข้าต้องการให้เจ้าดูมาดูกันว่าจะหายปวดไหมถ้าทำได้ไม่ต้องห่วงข้ามีวิธีอื่นที่โหดร้ายกว่านั้นข้าควบคุมนรกและการทรมานในนรกนั้นมีมากมาย หายนะนรก ทันใดนั้นแส้ยาวที่ยืดหยุ่นได้ก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ดูเหมือนจะสะท้อนด้วยเสียงโหยหวนของปีศาจร้ายที่เกิดในนรกและพลังจากขุมนรกหลายสิบแห่งดูเหมือนว่าจะเต็มไปด้วยโลกเล็กๆซึ่งทั้งหมดเต็มไปด้วยแก่นแท้ของนรก เสียงแตกดังสะท้อนออกมาในขณะที่หยางฉีฟาดปรมาจารย์หนุ่มมรกตด้วยแส้ปรมาจารย์หนุ่มมรกตตัวสั่นอย่างเห็นได้ชัด ในที่สุดก็ปล่อยเสียงแหบห้าวที่กระดอนไปมาภายในห้องนอน ฮือหือเจ้าไร้ประโยชน์จริงๆหยางฉีกล่าวแส้นี้มีสาระสำคัญของนรกเพียงไม่กี่โหลเท่านั้นตัวอย่างเช่นนรกแห่งการฉีกลิ้นนั่นเป็นเหตุผลที่เจ้ารู้สึกเหมือนลิ้นของเจ้าถูกฉีกออกเมื่อแส้ตีเจ้าแล้วก็มีนรกแห่งงอความตายด้วยการตัดเป็นพันครั้งนั่นเป็นเหตุผลที่เจ้ารู้สึกว่าผิวหนังของเจ้าถูกถลกออกจากร่างกายของเจ้าอย่างช้าๆจากนั้นมีนรกแห่งเลือดสดซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้ารู้สึกว่าเลือดของเจ้าค่อยๆระบายออกและนรกแห่งอสุรกายทำให้เจ้ารู้สึกเหมือนถูกอาวุธจำนวนนับไม่ถ้วนสับเป็นชิ้นๆและโอ้นรกแห่งเปลวเพลิงแผดเผาคือสิ่งที่ให้ความรู้สึกเหมือนถูกเผาทั้งเป็นในหม้อขนาดใหญ่ หยางชีบรรยายถึงนรกที่เหลือและรูปแบบการทรมานที่มาพร้อมกับพวกมันอย่างที่ข้าบอกตอนนี้มีเพียงไม่กี่โหลเท่านั้นแต่มีนรกจำนวนมากพอๆกับทรายนิรันดร์ของจักรวาลถ้าข้าใช้มันกับเจ้ามากพอ เจ้าอาจตายเพราะความเจ็บปวดที่กล่าวว่าถ้าเจ้าสามารถรับความเจ็บปวดได้ข้าก็จะหมุนมันมากขึ้นเรื่อยๆนี่เพลิงมรกตเจ้าลองใช้แส้กับพี่ชายของเจ้ามาดูกันว่าเขาจะจงรักภักดีต่อปรมาจารย์หนุ่มใบไม้นานแค่ไหนอย่าถือสาอะไร และเขาก็ยื่นแส้ให้เพลิง มรกต รับทราบนายท่านเธอตัวสั่นเล็กน้อยเมื่อรู้สึกหวาดกลัวขณะถือแส้ท้ายที่สุดแม้แต่ผู้เป็นอมตะก็ยังกลัวความเจ็บปวดและความทรมานของนรกและแส้นี้สามารถรวมการทรมานของนรกจำนวนมากเข้าด้วยกัน อย่าโทษข้าเรื่องนี้เลยพี่ชายการเลือกผู้นำที่เหมาะสมเพื่อรับใช้เป็นสิ่งสำคัญเจ้าที่ติดตามปรมาจารย์หนุ่มใบไม้กำลังขว้างไข่มุกอันเจิดจรัสออกไปในความมืดการยึดติดกับคุณชายหยางฉีเป็นทางเลือกที่ถูกต้องยังพอมีเวลาให้นะพี่ชายถ้าไม่ก็เตรียมโดนเฆี่ยนได้เลย เจ้าคนสารเลวพวกเจ้าทั้งสองกำลังจะตายหมดเวลาของเจ้าแล้วปรมาจารย์หนุ่มใบไม้กำลังออกจากความสันโดษตัวสั่นด้วยความกลัวเขาเริ่มกระตุกและสั่นราวกับว่าเขากำลังจะบ้าดีเดือด จะบ้าดีเดือดพี่ชายให้ข้าช่วยไขความกระจ่างหน่อย ตี เธอเฆี่ยนเขาด้วยแส้กระตุ้นเสียงหอนอย่างเจ็บปวดราวกับเสียงหมูที่ถูกตอนเห็นได้ชัดว่ามันเป็นความเจ็บปวดในระดับที่คนธรรมดาไม่สามารถทำได้ ตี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  เปลวไฟสีเขียวเริ่มโปรยปรายลงมาที่เขาทำให้เกิดเสียงกรีดร้องสะท้อนออกมามากขึ้นอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้เป็นลมเขามีกฎที่ไม่ซ้ำกัน72แบบรวมกันทำให้เขาแข็งแกร่งเป็นพิเศษแม้ว่าตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกเสียใจแล้วก็ตาม หวด ทันใดนั้นรัศมีแห่งการสาปแช่งปรากฏขึ้นบนปรมาจารย์หนุ่มมรกตทำให้เขาไวกว่าเมื่อก่อนมากตอนนี้ขนตาเจ็บมากขึ้น เจ้าเขาคำรามผ่านการกัดฟัน ดังนั้นเจ้าสามารถรับความเจ็บปวดจากขุมนรกหลายสิบขุมได้หยางฉีพูดด้วยน้ำเสียงของเขาที่เย็นชา เอาละตอนนี้ข้าต้องเริ่มเพิ่มแก่นแท้แห่งนรกเข้าไปในนั้นในนรกกระดูกขาวพวกเขาถูกทรมานด้วยการถลกหนังและกระดูกผุในนรกแห่งหัวใจที่เน่าเปื่อยพวกเขามีวิธีการที่ทำให้หัวใจของเจ้าเน่าเปื่อยในแบบที่เจ็บปวดมากในงานเลี้ยงนรกเจ้าสามารถเพลิดเพลินไปกับความเจ็บปวดจากการถูกสัตว์ร้ายโบราณกลืนกินอย่างช้าๆ ตอนที่ 756 จัดการผู้ติดตามของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ตอนที่ 1 อากก เมื่อแก่นแท้ของนรกต่างๆถูกเทลงในแส้ในที่สุดมันก็ถึงจุดที่มีมากกว่าร้อยและแม้แต่ปรมาจารย์หนุ่มมรกตก็ไม่สามารถจัดการกับความเจ็บปวดได้ เขากรีดร้องและโหยหวนและแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วเขาจะเป็นคนที่เข้มแข็งและไม่กลัวความเจ็บปวดแต่ในที่สุดเขาก็ปรารถนาที่จะตาย มันเป็นความทรมานอันน่าสยดสยองที่จะเกาะกินหัวใจของใครก็ตามที่ได้ยินเรื่องนี้ กล้าดียังไงมาทำแบบนี้กับข้าเพลิงมรกตปรมาจารย์หนุ่มมรกตตะโกนอย่างบ้าคลั่งจำไม่ได้หรือว่าข้าคือผู้นำคนต่อไปของกลุ่มเจ้าจะต้องถูกลงโทษสำหรับสิ่งนี้ ถูกลงโทษโดยกลุ่มเพลิงมรกตหัวเราะดูเหมือนนายจะยังคิดไม่ชัดเจนนะพี่ชายเจ้าคิดว่าข้าสนใจเกี่ยวกับกลุ่มของเรา แม้แต่ใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้ก็ช่วยเจ้าจากสิ่งนี้ไม่ได้นับประสาอะไรกับกลุ่มข้าจะเปิดแคลนเร็วๆนี้รีบส่งเข้ามาเลยเปิดจิตวิญญาณของเจ้าและปลดปล่อยความเชื่อของเจ้าอธิษฐานถึงคุณชายหยางฉีและการทรมานของเจ้าจะสิ้นสุดลงเมื่อเจ้าทำเช่นนั้นเจ้าจะสว่างไสวด้วยพระสิริของพระองค์ บะปรมาจารย์หนุ่มมรกตคำรามอย่างดื้อรั้น แสงแห่งความชัดเจนหยางฉีกล่าวทำให้รัศมีปรากฏบนปรมาจารย์หนุ่มมรกตซึ่งทำให้เขามีความคิดที่ชัดเจนยิ่งขึ้นในทันทีและแน่นอนว่านั่นทำให้ความเจ็บปวดทวีความรุนแรงขึ้นและทำให้มั่นใจว่าเขาจะไม่สลบไป รากกข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าหลุดมือจากสิ่งนี้เจ้าปีศาจปีศาจทำไมเจ้าทรมานข้าแบบนี้ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ช่วยข้าด้วยข้าเป็นน้องชายที่ซื่อสัตย์ของเจ้าอย่าบอกนะว่าเธอไม่สนใจความเจ็บปวดของข้า ปรมาจารย์หนุ่มมรกตยังคงไม่ยอมแพ้เขาเชื่ออย่างชัดเจนว่าปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เป็นผู้รอบรู้และจะมาช่วยเขาในไม่ช้า ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ของเจ้าอยู่ในความสันโดษในขณะนี้เจ้าคิดว่าเขาให้ความสนใจเจ้าหรือไม่นอกจากนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่อย่างสันโดษแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาคอยจับตาดูเจ้าตลอดเวลาและข้าสามารถหลบเลี่ยงเต๋าแห่งสวรรค์ได้ แม้แต่ที่นี่บนสวรรค์ชั้นดุสิตปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ก็ยังหาข้าไม่พบเว้นแต่ข้าจะต้องการเจ้าประเมินข้าต่ำไปจริงๆข้าอาจจะเป็นแค่เทพเจ้าแต่ข้าแข็งแกร่งกว่าพวกเจ้าหลายล้านเท่าที่มีร่างพิเศษ ในเมื่อเจ้าปฏิเสธที่จะยอมจำนนข้าเดาว่าข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเพิ่มแก่นแท้แห่งนรกเข้าไปอีก อันนี้มาจากนรกแห่งน้ำแข็งเยือกแข็งซึ่งจะแช่แข็งเจ้าจนถึงแกนกลางและนรกแห่งความอัปยศอดสูซึ่งสามารถบังคับให้เจ้ากลับชาติมาเกิดเป็นบุคคลที่ต่ำต้อยที่สุดและประสบกับความอัปยศอดสูอย่างน่าสยดสยอง มีการเพิ่มแก่นแท้แห่งนรกอีกหลายร้อยรายการลงในแส้ ในขณะที่เพลิงมรกตยังคงโจมตีปรมาจารย์หนุ่มมรกต ในที่สุดเขาก็เริ่มตึงเครียดขึ้นและในที่สุดใบหน้าของเขาก็ปรากฏความหวาดกลัวในขณะที่เขามองไปที่บางสิ่งที่เขามองเห็นเท่านั้นไม่ไม่เขามีฟองที่ปากอย่ามาที่นี่หยุดเจ้าทำให้ข้าอับอายไม่ได้ข้าเป็นผู้ชาย ต้องขอบคุณแก่นแท้ของนรกแห่งความอัปยศอดสูเขาจึงกลายเป็นผู้อ่อนแอที่ปีศาจร้ายเพศชายสามารถล่วงละเมิดได้โดยไม่ต้องรับโทษความอัปยศอดสูที่เขารู้สึกทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจะตายยกเว้นว่าเขาไม่ได้รับอนุญาต เขาเป็นคนที่บ้าคลั่งซึ่งเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสสูงสุด 72 คนแต่นั่นกลับทำให้ความเจ็บปวดและความอัปยศอดสูยิ่งแย่ลงไปอีก ข้าจะยอมข้าจะทรยศปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ข้าจะให้ศรัทธาและจิตวิญญาณของข้าแก่เจ้าเจ้าจะเป็นองค์อธิปไตยของข้าแค่ปล่อยข้าไปข้ารับความอัปยศอดสูนี้ไม่ได้ หยุดหยางฉีพูดและเพลิงมรกตถอยหลังไปหนึ่งก้าว ในขณะนั้นปรมาจารย์หนุ่มมรกตรู้สึกราวกับว่าเขาเพิ่งขึ้นไปบนห้องโถงแห่งสวรรค์ความผ่อนคลายไหลผ่านตัวเขายกเว้นเมื่อเขามองเข้าไปในดวงตาของหยางฉีเขาก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างสุดซึ้งเมื่อนึกถึงว่าจะต้องประสบกับความทรมานต่อไป เปิดจิตวิญญาณของเจ้าและรับข้าเป็นผู้นำสูงสุดของเจ้าหยางฉีพูดอย่างเย็นชาให้ความเชื่อของเจ้าแก่ข้าข้าแนะนำให้เจ้าอย่าพยายามต่อต้านหากทำเช่นนั้นผลที่ตามมาจะโหดร้ายน่ากลัวกว่าสิ่งที่เจ้าเพิ่งประสบเป็นพันเท่า เมื่อคำพูดออกจากปากของเขาเขาก็ส่งแสงปราดเข้าสู่จิตสำนึกของปรมาจารย์หนุ่มมรกต มันเป็นการถ่ายทอดความเชื่อและต้องได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่โดยไม่มีการต่อต้านแม้แต่น้อย ปรมาจารย์หนุ่มมรกตรู้ว่าหากเขาต่อสู้กลับความทรมานจะน่ากลัวมากและแน่นอนว่าเขาไม่กล้าทำเช่นนั้นเขาจะทำทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงนรกแห่งการเฆี่ยนทรมาน เมื่อแสงปราดของหยางฉีไหลผ่านเขาจิตสำนึกและจิตวิญญาณของเขาก็ส่งไปยังหยางฉีอย่างเต็มที่ ในที่สุดหยางฉีก็สามารถเข้าถึงผู้อาวุโสทั้ง72คนได้ตอนนี้เขามีไพ่ตายที่เขาสามารถใช้วางกับดักมรณะของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ได้อย่างไรก็ตามไพ่ใบเดียวคงไม่เพียงพอปรมาจารย์หนุ่มมรกตอาจเป็นหลักฐานแต่หยางฉีจะต้องเปลี่ยนผู้เฒ่าอีก70คนให้มากขึ้นเพื่อต่อต้านปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เป้าหมายสูงสุดคือเพื่อให้แน่ใจว่าปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เป็นแม่ทัพที่ไม่มีกองกำลังอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา เมื่อบรรดาผู้ที่เขาคิดว่าเป็นสาวกที่ซื่อสัตย์ที่สุดของเขากลับเป็นคนทรยศจริงๆหยางฉีจะเปิดการโจมตีอย่างกระทันหันโดยหวังว่าจะฆ่าปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ หลังจากบังคับให้ปรมาจารย์หนุ่มมรกตยอมจำนนตอนนี้หยางฉีมีความมั่นใจในการจัดการกับปรมาจารย์คนอื่นๆด้วยการบังคับผู้อื่นให้ยอมจำนนเขาจะขยายการควบคุมตระกูลขุนนางจำนวนมากในสวรรค์ชั้นดุสิต และนั่นจะทำให้แผนขั้นต่อไปของเขาราบรื่นยิ่งขึ้น แน่นอนว่าราชวงศ์ดุสิตไม่ยอมให้เขาทำอะไรที่นี่พวกเขามีเทพเจ้าแห่งความโกลาหลและกึ่งเทพมากมายและถ้าพวกเขาทั้งหมดรวมพลังกันต่อต้านหยางฉีเขาจะต้องเจอปัญหาใหญ่แน่ตอนนี้วิธีเดียวที่เขาจะจัดการกับพวกมันได้คือกำจัดพวกมันออกไปทีละตัว ย้อนกลับไปในระหว่างการปล้นครั้งใหญ่เหตุผลเดียวที่ผู้เฒ่าไม่ปรากฏตัวก็คือพวกเขาอยู่อย่างสันโดษและยุ่งเกินกว่าจะลงไปที่พันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องเพื่อจัดการเรื่องต่างๆแต่ถ้าหยางฉีเริ่มสร้างปัญหาที่ใหญ่กว่าพวกเขาจะเข้าไปยุ่งแน่นอน คุกเข่าลงปรมาจารย์หนุ่มมรกต ครับท่าน ผู้นำของข้า ปรมาจารย์หนุ่มมรกตล้มลงกับพื้นดูเคร่งศาสนาพอๆกับเพลิงมรกตตอนนี้วิญญาณของเขาเป็นของหยางฉีและเขาได้รับการดัดแปลงให้เป็นผู้ศรัทธาที่ซื่อสัตย์ร่างโคลนสังหารอมตะของหยางฉีในสวรรค์เหนือสวรรค์สัมผัสได้ทันทีถึงศรัทธาที่หลั่งไหลเข้ามาและทำให้ความเร็วในการฝึกฝนของเขาดีขึ้น ช่างเป็นโครงสร้างและจิตสำนึกที่น่าทึ่งจริงๆหยางฉีคิดถ้าเขาเข้มแข็งมันก็ยากที่จะบังคับให้เขายอมจำนนข้าจะต้องฆ่าเขาและโชคไม่ดีที่ปรมาจารย์ทั้ง72คนผูกพันกันทางจิตวิญญาณและการกระทำ ดังนั้นปรมาจารย์หนุ่มใบไม้จะสังเกตเห็นการตายของเขาในทันทีและไม่มีทางที่ข้าจะเอาชนะปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ได้ในนัดเดียวในตอนนี้แต่ถ้าเราค่อยๆบังคับให้พวกสาวกของเขาเปิดโปงเขาเมื่อเขาออกมาจากที่เปลี่ยวก็จะถึงหายนะของเขา บอกข้าสิปรมาจารย์หนุ่มมรกตปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เป็นอย่างไรในตอนนี้แล้วเขาจะออกจากที่ปลีกวิเวกเมื่อใด ปรมาจารย์หนุ่มมรกตตอบว่าท่านผู้นำปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ส่งข่าวเมื่อ3วันก่อนว่าเขากำลังเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิอย่างลึกซึ้งเขาต้องการให้พวกเรา71ปรมาจารย์ทำงานร่วมกับราชวงศ์ดุสิตเพื่อไปกดขี่ทุกคนจากพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้อง เป้าหมายสูงสุดคือพาเจ้าออกไปผู้นำของข้าแต่ตัวข้าพเจ้าเองเพิ่งออกจากสมาธิมาจึงไม่แน่ใจในรายละเอียดทั้งหมดที่ข้ารู้ก็คือเจ้าขโมยเส้นทางสู่สวรรค์ของราชวงศ์ดุสิต ตี ปรมาจารย์หนุ่มมรกตตบตัวเองข้าหมายถึงเอาไปไม่ได้ขโมยมาข้าสะเพร่ากับการใช้ถ้อยคำของข้าเจ้านายได้โปรดลงโทษข้าด้วย ทุกอย่างปกติดีฟังนะข้าต้องการบังคับให้ผู้อาวุโสสูงสุดทั้ง70คนยอมจำนน เจ้าคิดหาวิธีล่อพวกมันให้เข้ามาซุ่มโจมตีได้ไหมแน่นอนข้าไม่สามารถเผชิญหน้ากับพวกเขาทั้งหมดในเวลาเดียวกันได้นั่นจะอันตรายเกินไป ผู้รับใช้ที่ต่ำต้อยของพระองค์จะคิดหาทางเพื่อนของข้า2-3คนกำลังอยู่อย่างสันโดษตัวอย่างเช่นมีผู้กล้าหาญหวงหยุนหวู่และนักรบวิญญาณที่คดเคี้ยวนอกจากนี้ผู้บทขยี้ปีศาจหลิงติงข้าสามารถส่งข้อความถึงพวกเขาเพื่อขอพบพวกเขาเจ้าแค่รอให้พวกมันปรากฏตัวขึ้นท่านผู้นำของข้าแล้วกระโดดออกไปจับพวกมัน ยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างดีสำหรับบริการของเจ้าตราบใดที่ข้าสามารถฆ่าปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ได้ข้าจะมอบความมั่งคั่งบางส่วนให้กับเจ้าส่งข่าวถึงเพื่อนๆของเจ้า ใช่ท่านผู้นำปรมาจารย์หนุ่มมรกตส่งข้อความทันที ไม่นานนักเขาก็ตัวสั่นท่านผู้นำพวกเขาหมดความสันโดษและอยู่ระหว่างทางมี5คนและพวกเขาคิดว่าข้าต้องการคุยเรื่องสำคัญกับพวกเขาก่อนที่จะติดต่อกับพี่น้องที่เหลือของเราเพื่อไปที่ราชวงศ์ดุสิตในขณะนี้มีพี่น้องของเรา36คนกำลังพูดคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ที่นั่น ส่วนที่เหลือล้วนอยู่ในกลุ่มต่างๆของพวกเขาทำงานในการเพาะปลูกของพวกเขา ไม่เป็นไรเราจะจัดการพวกเขาทั้งหมดทีละคน พยักหน้าหยางชีแอบส่งเจตจำนงแห่งสวรรค์ออกมา พวกมันมาแล้วสามารถมองเห็นเส้นแสง5เส้นพวกมันทั้งหมดเป็นเทพไร้เทียมทานที่มีพลังการต่อสู้ไม่ต่ำกว่าเทพแห่งความโกลาหลพวกมันทั้งหมดเต้นเป็นจังหวะด้วยรัศมี72อันที่ไม่เหมือนใครทำให้พวกเขามีความสอดคล้องกับกฎเวทมนต์ของจักรวาลที่แม้แต่เทพเจ้าแห่งความโกลาหลก็ยังพบว่าเป็นการยากที่จะฆ่าพวกเขา หยางฉีไม่ได้ซ่อนตัวเขายืนอยู่ตรงนั้น ท่านผู้นำพวกมันใกล้จะถึงแล้วปรมาจารย์หนุ่มมรกตพูดอย่างกระวนกระวายรีบไปซ่อนซะ ไม่จำเป็นหยางฉีพูดอย่างใจเย็นมีเพียง5คนเท่านั้นข้าจะจับพวกเขาเป็นเฉลยทันทีที่พวกเขาเข้ามา เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ